สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวปืนลูกซอง baikal นะครับ เดี่ยวหักลำบ้านๆเนี่ยแหละครับ มันพิสูจน์แล้วว่าได้ผล ก็จริงๆก็ไม่น่าจะต้องรีวิวนะครับ เพราะว่าก็เห็นกันมาเป็น 10 10 ปีแล้ว แต่ว่าจะมาบอกข้อดีของมันครับ ลูกซอง baikal เนี่ย เหตุผลที่ผมเลือกเลย พานท้ายมันเบี่ยงครับ มันเบี่ยงหลบแก้ม หลบหน้าเรา พอเรา จัดท่าพร้อมยิงเนี่ย คุณไม่ต้องจัดอะไรเลย มันเข้าตาคุณจะเข้าแนวยิงพอดีทันทีครับ นี่คือเหตุผลที่เขาทำพานท้ายเบี่ยง คุณไปดูครับพานท้ายมันจะเบี่ยง ไอ้รูน็อต ที่มันยึดพานท้ายกับตัวกะโหลกเนี่ย มันก็จะเบี่ยงด้วยครับ จะลองแกะดูมันเบี่ยงครับ อาจจะสงสัยว่ามันเขาทำเบี้ยวหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เขาทำยานอวกาศได้นะครับรัสเซียเขาคงไม่เจาะรูไอ้ปืนลูกซองให้เบี้ยวหรอกครับแต่มันเบี้ยว มันเบี่ยง คือเขาเจตนาให้มันเบี่ยงหลบ มันก็เลยเหมือนเบี้ยว แล้วก็ ทำไมถึง เลือกหักลำไม่เลือกระบบอื่น เพราะว่ามันใช้งานง่าย คุณสามารถดูได้เลยว่ามันมีกระสุนหรือมันไม่มีกระสุน มันปลอดภัยนะ ออโต้อาจจะคุณอาจจะค้างสไลด์หรือว่า ปั๊มคุณอาจจะค้างสไลด์ค้าง ไว้ แต่นี่มันง่ายๆครับ คุณก็หักลำไว้อย่างเงี้ย คุณก็เห็นแล้วว่าไม่มีกระสุน ง่ายๆ ดูง่าย ใช้ง่าย ความเร็วนี่คุณไม่ต้องห่วงครับ มันก็อีคือกันนั่นแหละ ผมไม่มีพื้นที่จะสาธิตนะว่าจริงๆแล้วมันความเร็วมันไม่ได้ต่างกันน่ะ แล้วด้วยความเร็วของมันในการที่มันจัดแนวยิงได้เร็วกว่าทำให้ผมเชื่อว่ามันได้เปรียบปืนปั๊มครับ หรือแม้แต่ปืนออโต้ เพราะคุณซัดดอกแรกไปแล้วอ่ะ นัดแรกไปแล้วอ่ะ มันจะปั๊มหรือมันจะออโต้ มันจะยิงได้กี่นัดอ่ะ มันไม่เกี่ยวแล้วครับ มันโดนไปมันก็จบแล้ว คุณยิงได้ก่อนอ่ะ เนี่ย มันเร็วมากนะ คุณพร้อมยิงได้ทันที แต่นี่คือตาผมเข้าแนวเล็งทันทีเลย ไม่ต้องมาแบบโอ้โหพลิกซ้ายพลิกขวาเอียงหน้าเอียงหลัง ยกขึ้นมาเข้าแนวทันที เอาแค่นี้พอครับ ปืนลูกซองกำลังจะมาครับ เขามีรีวิว ลูกซองเฝ้าร้านทองเลยครับ รับรองครับกระแสแรงครับ เพราะว่ามันเห็นกันเลยว่ามันใช้ได้ผล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ